แค่นี้แค่นี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ลานจอดรถของร้านคุณเปิ้ลหมูกระทะนะฮะ เป็นร้านดัง ดูรีวิวจากยูทูบเบอร์ชื่อดังหลายคนมากินแล้วมันน่าอร่อยมาก ก็ชวนน้องมาด้วยนะครับ ซึ่งน้องคนนี้แม่งว่างๆจริงๆ ชวนไปไหนมันก็ไป ร้านตั้งอยู่ตรงแถวรัชดาแล้วดูซอยดิเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยดูดิ
คุณโป้
สะดุดตาคันนี้มากเลยว่ะ ไม่รู้ของใครเดี๋ยวถามหาเจ้าของนี่
รถใครอะพี่
FK2 นะ Type R ที่สุดของ Civic Type R นี่เมนู ก็มีเป็นเซตมันไม่ให้เป็นบุฟเฟ่ต์นะ380 480 580นั่งตรงนี้เลยหน้าศาลพระภูมิ
นั่งกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซะแล้ว
ใช่ นั่งนี้ได้ไหมครับพี่ใช่พี่ต้นเจ้าของร้านป่ะครับ
อ่ะนั่งคุยเลยครับ
พี่เห็นมี Civic Type R จอดอยู่อ่ะใช่ Type R ป่ะ
ใช่ครับ
FK2 ว่ารุ่นเนี้ย
ใช่ครับ
เฮ้ยของน้องเหรอ
ครับของผมเอง
เฮ้ยหนีไปยังไม่เป็นเลยมึงขับ Type R ได้ไงอ่ะ เปิดแล้ว อำรู้จักกันอยู่แล้วพี่ต้นเขาเปิดกี่โมงวะ
เปิดตั้งแต่บ่าย 3ส่งตั้งแต่เที่ยงครับ
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวเชื่อไหมประมาณ4 โมงก็คนน่าจะเกือบเต็มโต๊ะแล้วอ่ะ 4-5 โมงงั้นเดี๋ยวกินหมูกระทะก่อนแล้วก็ขอไปดูรถพี่ต้นหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับพี่ ได้
เห็นสั่งหมูกระทะก่อนดีกว่าครับตากล้อง
ครับ
หิวแล้วครับกลางวันยังไม่กินข้าวเลยเนี่ยเพื่อมากิน
ครับตามสบายครับพี่
เคยกินไหม
ทางไหนนะ
ไม่เคยกินเลย
เฮ้ยไปอยู่ไหนมา
เหรอ
ครั้งแรกเลย
โอ้
เด็กบ้านนอกเงี้ยนะเตามาแล้วนี่เตาแบบคลาสสิกดั้งเดิมคือหมูมันอร่อยมากเสร็จปุ๊บหมูมันอร่อยมากแม่งมาโดนน้ำจิ้มอีกงงเหมือนกันคือมันหมูมันไม่แห้งมันไม่มันจนเกินไปบางที่ไม่แห้งไปเลยก็มันไปเลย
อะ หมูนุ่มๆนะ กินแล้วเหรอ
คือ อันนี้คือเราสั่งเพิ่มได้ใช่ไหมพี่
ได้นะสั่งเป็นเนี่ย
สมมุติว่า
สามารถสั่งแยกเพิ่มได้ในราคาจานละ120
อ๋อสมมุติเราสั่งชุดร้อย 480
มึงจะสมมุติทำไมอ่ะเขาก็เขียนไว้อยู่เนี่ยสมมุติทำไม
เออ เออเราสั่งเรา
ฮะ
เขาอยากอธิบาย
480อ่ะเออ
มึงเป็นใครเนี่ย
<laughs> มึงทะเลาะกันอีกนานไหมเนี่ย
แล้วเราไม่อิ่มเราก็สั่งเพิ่ม
อ๋อ
นะ
มาแล้วพี่หญิง
โอ้
นี่คือชุดไหนนะเขาสั่งชุดอะไรนะ
ชุดกลาง480
ห้า 480 บาท
เชโด โคตรฟิน
อันนี้คือน้ำซุปหรือว่า
น้ำชาไว้แดกดิเทใส่แก้วมึงเลยห่า
อ๋อ อ่ะ
เดี๋ยว
น้ำซุป
ตอนทำงานต้องจอง
ไม่ได้อวยกันเลยนะเพราะว่าเรากินแล้วเราชอบจริงๆ คือบางเจ้าสั่งมากินที่บ้านมันก็ไม่เหมือนกันอันนี้แม่งเหมือน
กุ้งแบบตัวเบลเลอร์อะ
นี่ เนี่ย ดูเนี่ยหมูเงี้ย หมูเงี้ย ก็ย่างไปอ่ะคือแม่งละลายอ่ะมันไม่เหนียวมันไม่แห้งจนเกินไป มันนุ่มกำลังดี
น้ำจิ้มดีมาก
ไหนเมื่อไหร่พี่โน้ตจะได้กินมั่งอ่ะ
นะมากินเถอะ
ไม่มีชิ้นไหนสุกเลยอ่ะ
เออ
เคล็ดลับอีกอันหนึ่งนะครับ
เออเฮ้ยหมูโคตรเยอะอ่ะดูดิ
ปกติที่อื่นมาในจาน ปกติที่อื่นมาในจานจะเป็นผักอยู่ข้างใต้หมูไอ้สัตว์
ดูดิ แล้วก็ วางกันบางๆใช่ไหมแต่นี่แบบโอ้โหหลายชั้นมากเลยนะนี่น้ำลายไหลแล้วนะ
เด็ด เริ่มสุกเริ่มสุกกลับหน่อยแม่จ๋า
เพิ่งมาจะได้กลับแล้วเหรอพี่
ยังไม่ได้กลับบ้านไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ กับหมู
ตอนนี้ข้างหลังเราคนเพียบแล้ว แป๊บเดียวเกือบเต็มแล้วประมาณ 60-70% แล้วเจ็ดครกสุดยอดปะล่ะขายดีจริงนะเพราะแม่งอร่อยเหี้ยอร่อยชิบหาย นี่ดูซะก่อนจะหมดแล้วนะ นี่ไงเรียบร้อยหมดเกลี้ยงและตบท้ายด้วยแตงโมอ่ะพี่ที่ร้านเอาแตงโมมาให้ด้วย
ว่าใครปิด อีกละ ปิดท้ายด้วย
โห เพลินๆนะ
ปิดท้ายด้วยนักร้องลูกทุ่งนะครับ
อะไรอ่ะ
แตงโมจินตลา
ฮะฮะ
แตงโมจินตลา
เฮ้ยเฮ้ยไปเจอพี่ต้นพอดีเลยพี่ต้นออกมาไปดูรถได้ปะว่างปะวะ
ได้ครับพี่
มึงว่างปะเนี่ย
ว่างแล้วพี่
ชัวร์วะเนี่ยเฮียพี่ดูดิ
ว่างจริงก็บอกคนเต็มร้านเลย
ว่างแล้วพี่มาดูได้เลย
แม่งเต็มแล้วอ่ะแป๊บเดียวอ่ะ ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเย็ดครก
พี่
FK2 นี่ราคาถ้าป้ายแดงเท่าไหร่
ก็เอามาใหม่ๆมัน4 ล้านกว่าพี่
หรอ
ตกหลุมรักรอบที่ล้าน มองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร
เย็ดเค และนี่คือ Honda Civic Type R FK2 ตัวโฉมล่าสุด นอกจากคันนี้มันจะมีอีกโฉมหนึ่งใช่ไหม เป็นโฉมอะไร FK8 ไหมฮะ
FK8 พี่
อันไหนใหม่กว่ากัน
FK8 ใหม่กว่าครับพี่
อ๋อแต่ body เนี้ยมันไม่มีในบ้านเราใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะนั้นจะเป็นรถนำเข้าอย่างเดียว body นี้จะไม่เห็นในบ้านเราเลยมันจะแปลกตาที่สุดแล้วในบรรดา Type R แต่นี่เป็น sport sedan นะ4ประตูใช่ไหมพี่ต้น
ใช่ครับเป็น4ประตูครับ
เครื่องยนต์เป็น K เหมือนกันแต่เป็น K อะไร
K24 ครับ
ตัวแรกของ Type R ที่เป็นเทอร์โบเย็ดเค
ใช่ครับเป็นตัวแรก
เดิมๆโรงงานแรงม้าเยอะไหมพี่ต้น
ตอนแรกมัน310ตัวหรือไงครับ
อ๋อถ้าเดิมๆจากโรงงานเคมาก็310กว่าตัว
เริ่ม ใช่ครับ
หรือแสดงว่าพูดอย่างนี้แสดงว่าตอนนี้ไม่ใช่ละเป็นเท่าไหร่
เพิ่มนิดหน่อยครับเป็น348มา
348ม้าแรงม้านะครับแต่ทำไมอยู่ๆแรงม้ามันมาเป็น300กว่าตัวได้
ใช่กล่อง Hondata ครับ1ใบก็จูนแล้วก็มีกรองอากาศ
หน้าตาเปลี่ยนจาก K20 ไปเลยนะแต่เป็นรหัส
ใช่
K20 เหมือนกัน
Earth Dream
นี่ที่พี่ต้นบอกว่า
เออ
เพิ่มแรงม้ามาประมาณ38ตัวก็คือกล่องต้องอยู่ในเก๊ะกล่องนี่กรุ๊ป M
เฮ้ย อันนี้หน้าตาแปลก
ของนอกนะของยุ่นใช่ไหมพี่ต้น
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
ราคาประมาณเท่าไหร่แพงไหมแบบเนี้ย
ประมาณ40,000 กว่าบาทครับพี่
40,000 กว่าบาท
เทอร์โบครับ
นั่นแหละ
ตัวไหนนะ
นี่เทอร์โบอยู่ตรงนี้
ตัวนี้ครับ เพราะเราเอา cat ออกเอา catalytic ออกครับ
เทอร์โบเดิมใช่ไหม ลูกนิดนึงเนี่ยที่เห็นเนี่ย
ครับอันนี้เป็นเทอร์โบเดิมไม่ได้ทำเครื่องทำอะไรเลยครับเดิมๆเลย
นี่ไฟหน้าเป็น daylight นะเนี่ยท่าทาง แม่งหลุดมาละ
ใช่ครับเป็น daylight ด้านล่าง
มันเป็น gen ใหม่นี่ที่เห็นนี่คือ part เดิมถูกป่ะ
ใช่ครับเป็นเดิมๆเลย
มีที่ภายนอกที่ดูไม่เดิมก็จะมีแค่ล้อกับ
ใช่
เบรกก็เบรกเดิมปะ
เบรกเดิมครับ
เบรกเดิมเป็นเบรกหน้า6 pot
ใช่ครับ
เนื่องจากว่าแรงม้ามากกว่า300แรงม้าละปกติถ้าเป็น Type R ทั่วไปก็เป็นเบรกหน้า4 pot Brembo อะไรเงี้ยอันนี้เป็น Brembo แล้วก็เป็น6 pot ละปกติรถตัวถังโป่งกับประตูอยู่สันเดียวกันฮะอันนี้จะมีสันนอกออกมาไว้ระบายลมจากห้องเครื่องน่าจะจากห้องเครื่องแล้วเป่าลมออกมานี่นะแต่ฝาโป่งไม่มี hood นะแปลกอินเตอร์อยู่ไหนพี่ต้นไม่มีเหรอ
อินเตอร์อยู่ข้างหน้าครับพี่
อ๋อ
ด้านหน้านี่
มองไม่เห็นหรอกมั้งพี่หญิงเนี่ยอันนี้อินเตอร์ไม่ให้หม้อน้ำนะ
แต่ถอดกันชนให้เห็น
อ๋อมึงถอดเถอะกูไม่ว่างขนาดนั้น นี่พี่หญิงมาดูนี้อีก พอจากโป่งมานะข้างตัวถังมาเนี่ยเส้นสันสวยมากเสร็จปุ๊บก็มีชิ้นนี้นะเป็น detail เพิ่มมาเป็นแก๊ปโป่งหลัง ที่เห็นภายนอกนี่คือ part เดิมหมดเลยนะ นี่ติ่งอย่างเงี้ยเป็น accessory ที่แบบเดิมโรงงานนะของตัว Type R นะ
อ๋อมันชิ้นแยกออกมาเหรอ่
ใช หางหลังเนี้ยของ Type R หมดเลยเดิม นี่เดิม original ไอ้
มันเคิร์ฟมาก
Kevlar นี่ก็ของเดิมโรงงาน
ไม่ใช่ครับเป็นของแต่งเป็นของโมดูโล
อ๋อ Modulo ใช่ไหม
ครับนี่จะมีชิ้นนี้แล้วก็ชิ้นข้างหน้าเล็ก
Modulo ก็เป็นยี่ห้อ accessory ของ Honda ไปถึง30คันในไทยมั้งถึงไหม
ใช่ครับไม่ถึง30
น้อยอ่ะหลักสิบอะไม่ให้หลักร้อย
รุนแรง
เพราะนั้นราคามือสองมันจึงยังดีอยู่แล้วก็ไม่น่าจะตกกว่านี้ละ เกียร์6 speed เหมือนกันไหมพี่ต้น
เกียร์6 speed ครับ
พี่หญิงอย่างล้อเนี่ยพี่ต้นเขาเปลี่ยนไปก็เป็นล้อ TE 37น่าจะรุ่นซาก้าใช่ไหมพี่ต้น
ซากา ใช่ครับ
อันนี้มันเป็นรูอะไรครับพี่ต้น
5 รู 120
มันเป็นไม่ได้แปลงนะก็คือเดิมๆของตัวคันนี้เป็น5รู120แปลงล้อ TE 37ตัวนี้เป็นลายใหม่เนี่ยมันจะเป็นเลเซอร์ปกติเป็นสติ๊กเกอร์ เป็นสกรีนใช่ไหมอันนี้เป็นเลเซอร์ที่ล้อแล้วเนี่ยเป็นเลเซอร์หมดแล้ว พี่ต้นเบิกใหม่มาแพงไหม
195,000
ขอบ19ป่ะ
ขอบ18ครับล้อเป็นขอบ18
8ล้อเดิมมันขอบเท่าไหร่
ล้อเดิม19ครับพี่
ล้อเดิม19มึงเปลี่ยนใหม่เป็น18น่าสุดยอด
ใช่
อยากขับสบายไง
ใช่ครับอยากให้ยางมันหนาขึ้น
แล้วมันดูเตี้ยลงด้วยนะมึงใส่โช้คอะไรพี่ต้น
ใช่ครับ เปลี่ยนสปริงครับ
สปริงโหลดเหรอ
ใช่ครับสปริงโหลด
อ๋อ
H&R ครับ
โอ้ถ้าเป็นสปริงโหลดก็ได้ feel นี้สวยแล้วนะ
ใช่ครับ
ตัวโช้คก็เป็นโช้คเดิม
ใช่โช้คเดิมมันเป็นไฟฟ้าอยู่แล้ว
โอ้ขับดีไหมคันนี้เอาจริง
ก็ขับดีขับใช้งานได้ทุกวันเลยครับพี่เหมือนรถบ้านเลยแล้วไม่กินน้ำมันด้วย
โอ้โห สวยว่ะ พาไปลองขับได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
มี blind spot ด้วยนะ
โอ้โห
มี blind spot ด้วย
ใครถามใครถามใครถามสตาร์ทให้ฟังดีกว่าให้พี่หญิงฟังหน่อย
ได้ครับ
โอ้ ลั่นอยู่นะเนี่ย นี่ท่อของอะไรครับพี่ต้น
โปรเดกเกอร์ครับ
โปรเดกเกอร์ก็เป็นของนอกเหมือนกัน โหดังนะแต่ว่าเดี๋ยวพอเครื่องเย็นมันจะเบาลงเยอะเลยครับเชื่อไหมครับว่ามันสุดยอดมากพาไปขับได้เลยเหรอ
ได้เลยครับพี่
ไม่ต้องลางานลูก
ไม่ต้องรอพี่ไม่ต้องงาพี่
น้องเลยเหรอ ไปหมดเลย4 คน
เขาดูภายในคร่าวๆก่อน
ภายในสวยนะ
อันนี้คือใช้ R อีกปะ
ตรงนี้ให้อารมณ์คล้ายๆ Civic FB เหมือนกันนะแต่รถมันเป็นเจนปี 2015-16 แล้วนะปีใหม่ นี่ไงก็มี อย่างเราถ่าย Type R ไป3คันมี FD2 FN2 คันนี้ FK2 เนี่ยก็มี run number คันของพี่ต้นคือคันที่ 5,000 กว่าๆนี่หัวเกียร์ Mugen เนี่ยไม่ใช่ของเดิมพี่ต้นครับพาขึ้นรถนะครับ นี่พี่หญิงมาดูช่องเก็บสัมภาระใส่กงใส่แก้วก็ อเนกประสงค์นะ หัวเกียร์ Mugen เงี้ยกี่ตังค์วะเบิกใหม่
ได้
ผมเห็นขายกัน8,000 ที่แต่ก่อน3,000กว่าเอง
รถพี่ต้นวิ่ง 18,000 กิโลเองอะ ไอ้เหี้ย feeling แม่งดีมากเลยว่ะ
เนอะ
คือมันเป็นรถใหม่ที่ให้อารมณ์แบบว่า sport sedan สุดๆอะ เอาจริงๆรถ4ประตู300กว่าม้าแม่งก็มีไม่เยอะนะไปเห็นในคลิปของคนอื่นน่ะเขามาถ่ายร้านนี้คือแบบโอ้โหตรงเนี้ยที่เราจอดรถกันอ่ะคนนั่งรอกันเยอะมาก
ตอนกินหมูกระทะเหรอ
อ๋อเขารอมากินเนี่ยผัดไทยร้านเนี้ย
ไม่
โอ้จอดเต็มแล้วรถเมื่อกี้ร้านที่เรามาจอดอ่ะยังโล่งๆผ่านไปไม่ถึงชั่วโมงเลยนะ
ครับไม่ก็เต็มไปจอดฝั่งนู้นต่อได้ครับมีเนี่ยที่เขียนว่าที่จอดรถ
ตรงไหน อ๋อ ทำไมร้านชื่อคุณเปิ้ลนะครับ
ชื่อแม่ครับ
อ๋อคุณแม่เปิดมากี่ปีแล้วนะร้าน
16 ปี
โอ้โห ยาวนานมากอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ ทำไมพี่หนุ่มกับพี่เปิดอู่มา17 ปีแล้วยังขับแจ๊สอยู่เลยวะ อ๋อเปล่าเราสมถะ แฮดดิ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  โอ้ยเยโด นี่ขนาดถนนเนี้ยถนนแม่งไม่ดีนะเว้ยถ้าเป็นรถทั่วไปก็วิ่งแบบรถไอ้จอม S14 แม่งต้องกระปุก
ทำไมต้อง
ช่วงล่างดี
แต่นี่แม่งแน่นมากเลยอ่ะที่บูธยังไม่มาเท่าไหร่นะ
เปลี่ยน ใช่ครับไป
ทางบ้านมีทางบ้านอีกแล้วเหรอ
ว่าถามมาว่าปุ่มสีแดง
นี่กูไลฟ์อีกแล้วเหรอ
ได้ปุ่มสีแดงทางขวาพี่
นี่กูไลฟ์อยู่เหรอเนี่ย ปุ่มสีแดงทางขวา
เอาไว้ทำอะไรครับ
อ๋อมันจะเปลี่ยนโหมดครับเป็นโหมดสปอร์ต
อ๋อปุ่มใช้ R เขาเรียกปุ่ม R plus
พอกดแล้วจะเป็นเนี่ยครับมันจะเปลี่ยนหน้าจอ
นี่รถแดงขึ้นมาแล้วคือโลโก้ R plus เลยเห็นว่า
แล้วก็จะ ครับ
ขับไม่ดีนะลำบากเลย
ทำไมอ่ะ
R พับ
เฮ้ย
R พับ ไม่มีใครแก้ให้กูเลยพวกมึงแม่งเล่นกันโอ้โหไม่เป็นเลย
อ๋อ
อ๋อแปลว่าตอนนี้เราพร้อมซิ่งละ เมื่อกี้ที่รอบแรกคือยังไม่ได้กดอะไรเลยก็คือเป็นปกติ
ใช่แต่จริงๆผมจูนมาแล้วมันไม่มีผลเท่าไหร่ครับเพราะว่าผมจูนมาเหมือนกัน
อ๋อ โอเคเข้าใจละ
แต่กดแล้ว
แต่พอกดแล้วโช้ค จะมีความหนืดมากรู้สึกแข็งขึ้นไหมพี่พอกด R รู้สึกว่ามันเด้งเด้งไหม
ขอลองหน่อยดิ
เออใช่
เนี่ยผมกด
ตอนนี้ R อยู่ลองกดดิ
อันเนี้ยกดเนี่ยกด R อยู่พี่อยู่
แต่คันนี้มันเป็นเทคโนโลยีใหม่นะมันปรับโหมดได้ อยากซิ่งโช้คมันจะต้องสัมพันธ์ด้วยมันจะแข็งขึ้นเพื่อให้มันยึดเกาะถนนเข้าโค้งโยนแล้วมันไม่หลุดไม่ไหล อันนี้ที่พูดไปเนี่ยเป็นความรู้ที่จำมาจากคนอื่นนะครับไม่รู้จริงหรือเปล่า
อ้าว
เนื่องจากว่าน้องต้นเนี่ยเป็นประเภทไม่ค่อยเซียนไม่ค่อยซ่าเท่าไหร่ ไอ้เชี่ยแรงสัตว์
ที่ถนนพังเพราะพี่ต้นขับมาก็เนี่ยพี่
ไม่ใช่
ถนนย่นหมดแล้ว
ไอ้สองเกียร์หน่อยตรงเนี้ยบูธรรมดาธรรมดา
ตรงนี้เหรอพี่
เอาดิให้
ได้แค่นี้พี่
โอ้ทำไมพี่คึกขนาดนี้วันนี้พี่โนรู้สึกกินหมูกระทะแล้วมันคึกอ่ะ พี่ต้นฝากอะไรทางบ้านหนะครับการที่จะมีรถดีๆตามฝันขับแบบนี้นี่มันต้องทำยังไงครับ
มันอยู่ที่เราอะครับว่าเราตั้งใจขนาดไหนเราอยากได้ขนาดไหน แล้วก็รถทุกคันทุกคนมีสิทธิ์หมดอยู่ที่ว่าใครทำมากทำน้อยครับ
สุดยอด
ถ้าเกิดคุณทำน้อยคุณก็ มีน้อยคุณทำมากก็มีมากแต่ผมมาทำเยอะแต่มีน้อย
<laughs> นี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ต้นหมูกระทะคุณเปิ้ลมากๆเลยที่ให้เรามาแอบชมรถนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ให้เห็นหน้าต้นด้วยครับ
ช่อง Nuying Young ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะกดซับด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีและขอบคุณครับบ๊ายบาย